แนวหน้า ลดเชื้อโควิดลงปอด นะสมุนไพรเครื่องครัวไทยต้มสูดดมสู้โควิดดูแลตัวเองเมื่อติดเชื้อระหว่างนอนรอเตียงอ้าวดีนะเนี่ยใช้สมุนไพรไทย ใช้เลยทั้งฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นนี่คลุมเลยนะทำเหมือนเราอธิบายเลยดีนะเอามาต้มนะนี่นะสมุนไพรไทยนี่แหละเครื่องต้มยำทั้งหลายนะใส่เครื่องต้มยำมีฤทธิ์ร้อนแล้วก็ใส่ฤทธิ์เย็นเข้าไปด้วยถ้าให้สมบูรณ์นะ ทั้งฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นใส่เข้าไปเลยดมเลยนะ ต้มเสร็จก็นี่แหละนะต้มเข้าไปเลยต้มให้เดือดแล้วก็ยกออกมาแล้วก็เอาผ้าคลุมดมมาเลย นะ <coughs> โลกออนไลน์เพจเฟซบุ๊กคลินิกแพทย์แผนไทยคุณพระช่วยเวชปฏิบัติของหมอแผนไทยอาจารย์แพทย์แผนไทย คมสันทินกรณอยุธยา สุม แชร์วิธีดูแลตัวเองเบื้องต้นเมื่อติดเชื้อโควิด -19 คือวิธีสุมยาหรือโปงยา ให้ทำเช้าเย็นระหว่างรอเตียงจะช่วยต้านเชื้อไวรัสไม่ให้ลงปอดเหมือนกันนะ โดยการสุมยานั้น ใช้ไอความร้อนชื้น ในการนำยากลไกนั้นใช้ไอร้อนนำยาเข้าในผ่านโพรงจมูกผ่านเข้าช่องคอไปช่องอกจนถึงท้องเพื่อ ผลักเสมหังหรือเสลดเสียให้ออกจากระบบทางเดินหายใจทั้งหมดทำให้หายใจคล่องขึ้นสะดวกขึ้น ดีที่สุดในยามหาลงเมืองแบบนี้เพราะช่องคอช่องอกเป็นที่อาศัยแรกของเชื้อหาหวัดนะถ้าเต็มไปด้วยของเสียจะเป็นที่โปรดของเชื้อ นะซึ่งเวชวิธีสุมนั้นจะทำให้ตัวยาที่มีน้ำมันหอมระเหยซึ่งออกมาได้ต้องอาศัยความร้อนช่วยนะนี่ เอาเลยนี่นะเอาเครื่อง ต้มยำทั้งหลายนั่นแหละนะเครื่องต้มยำทั้งหลายเนี่ยใส่พิมเสนด้วยก็ดีมันเย็นนะฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นนะใส่ไปด้วยกันเถอะนะ ไม่มีพิมเสนก็สมุนไพร นะสมุนไพรฤทธิ์ร้อนแล้วก็ฤทธิ์เย็นนะมีอะไรใส่เข้าไปเถอะนะ ใส่ทั้งร้อนทั้งเย็นแล้วมันจะสมดุลดีมีใบเตยใส่ไปด้วยก็ได้ ย่านางใบเตยอ่อมแซบ ใบข้าวอะไรเงี้ยใส่ไปด้วยนะอาจารย์แถมให้นะ นี่แหละสูดดมไปเลยเท่าที่รู้สึกสบายเป็นประโยชน์นะ เอาดีดีดีนี่เริ่มรู้กันแล้วดีมากนะ